แกก็เป็นพวกเดียวกันกับไอ้มิสเตอร์บ๊อบสินะ
You're related to Mr. Bob, aren't you? I knew it. This is another one of his tricks.
แกเป็น พวกของไอ้ ลุงบ๊อบไม่ใช่เหรอ ฉันรู้นะ บางทีนี่อาจจะเป็นอีกลูกไม้หนึ่งของเขาก็ได้ เลซ่าไม่เชื่อใจอเล็กซ์ ดังนั้นเธอก็เลยตีตัวออกห่างจากเขา ช่างโชคร้ายสำหรับเธอ ซึ่ง ในขณะนั้นเธอได้มุ่งหน้าไปที่ subway ก็คือแบบรถไฟฟ้าใต้ดิน อเลซ่า ลื่นเปลือกกล้วยตายคาที่ ในช่วงเวลานั้น โปรดเงียบเพื่อเป็นการคืนไว้อาลัยแด่อเลซ่า ฉากจบที่ 7/12 เปลือกกล้วย ตายโคตรโง่
But he don't want it, he don't want it. Oh, I know everything's gonna be alright.
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมRitwinterZ ซึ่งผมในเกม A House for Alesa part ที่ 5 ตอนที่ part ที่ 5 ภาค 3
Alyssa, there you are. I've been looking everywhere.
อเลซ่า เธออยู่นี่เองหาซะทั่ว เลย
You again.
มึงอีกแล้ว เหรอ
I always manage to find my patients except for that annoying
ฉันน่ะพยายามแทบตายกับการตามหาคนไข้ที่วิ่งหนีออกจากโรงพยาบาลนะ ฉันน่ะรับเรื่องมาจากอีผู้หญิงที่ชอบทำตัวน่า รำคาญในชุด สีชมพู
But that's not important.
แต่ก็ไม่ สำคัญหรอก
You still need surgery.
แกต้องได้รับการผ่าตัด
No, I don't need surgery.
ไม่ ฉันไม่อยากได้รับ การผ่าตัด
Do you have any idea of how many patients told me that before I drilled their skulls? Here's a hint. <laughs> I stopped counting. <laughs>
รู้ไหมว่ามันมี แกรู้ไหมว่ามันมี คนไข้หลายคนที่บอกกับฉันแบบนั้นก่อนที่ฉันจะเจาะเข้าไปที่กะโหลกของพวกนั้น นี่ไงคำใบ้ท่านน่ะหยุด นับไม่ได้ เลย
You know what insanity feels like?
แกรู้หรือเปล่าว่าความบ้าคลั่งเป็น ยังไง
It feels like freedom.
มันเหมือนอิสระเลย
Disgusting.
มึงนี่มันน่าเกลียดจริงๆ
No more running, Alyssa!
อย่าหนีเลยอเลซ่า
Now be a good girl and stand still a while I drill your frontal lobe.
ทำตัวดีๆ ซะแล้วก็ยืนนิ่งๆจนกว่าฉันจะเอาสว่านเจาะหัวแก
Dr. Salametti might be dead, but Nirvana always believes you.
คุณหมอซาโล เมนตี้อาจจะ ตายไปแล้ว แต่ว่า นางพยาบาลเฮลก้ายังอยู่นะจ๊ะ
Your surgery begins now.
การผ่าตัดเริ่มได้ โอ้ เฮ้ยไปถูกได้ ยังไง
Stop running, Alisa! No, please don't leave!
ไม่ ได้โปรดอย่าไปเลย
Come back, Alisa, I promise I use anesthesia.
กลับมา นี่อเลซ่าฉันสัญญา
Or maybe not. <laughs>
เจอคนบ้าวิ่งไล่ตาม หมออาการหนักพยาบาลอาการหนักกว่าคนไข้อีก อุ้ย สีมันเหมือนแบบปะการังอะนะ อุ้ย ไม่ทันสังเกต รอให้มันหลับตาก่อน อุ้ย
Me strong, me waifu, me pretty, me kawaii.
ฉันแข็งแกร่งฉันคือไวฟูฉันสวยและฉันน่ารัก โอ้อะไรเนี่ย ต้องคอยอ่านจังหวะไปด้วย โอ้ยนี่อีกแล้วเหรอ ไม้เดิมมะเนี่ย โอ้ยทำไมมันโล่งๆ มันให้เราแบบตามรอยเท้าไปป่ะ นี่ไงล่ะ
Alessa,
อลิ ซ่า
you came for me.
เธอมาช่วยฉันแล้วเกต้าเป็นไร
Are you okay?
ไหม
What is Mr. Alfred planning?
แล้วไอ้ คุณอัลเฟรดเขา วางแผนอะไร
I want to reach Zagaracatl's dream.
เขาอยากให้ฉันเขาต้องการฉันในการเข้าถึงความฝันของสกาลาคาเทา
Plans to become
เขาวางแผนที่อ
powerful entity in the universe,
ยากได้สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังจากจักรวาล
fill everything with horror and sadness.
อื่น และก็เติมเต็มทุกอย่างด้วยความกลัวและความโศก เศร้า
He mixed our world with the horror world.
เขาประสาน โลกของพวกเรากับ โลกแห่งความสยองขวัญไม่ต้อง ห่วง
I have something to put him to sleep.
ฉันมีวิธีทำให้เขาหลับอีกครั้ง หนึ่ง
I got from his sister.
บางสิ่งที่ฉันได้มาจากน้องสาว เขา
We don't have time for that right now.
แต่เราไม่มีเวลาแล้วนะสิ คำเตือน การตัดสินใจมันจะมีผลต่อฉากจบ เราจะออกจากที่ นี่
Get out of here.
Yeah, let's go. We need to get out of here before he comes back.
ไปเถอะ
He probably
เราต้องออกไปก่อนที่เขาจะกลับมา
out that you killed his generals, and now he must be really
บางที เขาอาจจะรู้แล้วว่าเธอน่ะฆ่าพวกไอ้สามทหารเสือเขาไปแล้วอ่ะ แล้วตอนนี้คุณจะโกรธสุดๆ
Anyways,
ยังไง ก็ตามออกจากที่นี่ก่อนที่คุณอัลเฟรดจะกลับมาดีกว่านะ
let's get out of here before
We did it!
เราทำได้
This new twisted world isn't so bad.
เธอรู้ไหม ในโลกที่บิดเบี้ยวมันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียว
Just hide from Mr. Alfred.
เราจะต้องซ่อนตัวจาก คุณอัลเฟรด
We can finally have some peace.
ในที่สุดเราก็ได้ ความสงบ สุขสักที
We'll have to hide until we die.
เราจะต้องซ่อนตัวจนกว่าเราจะตายเลยมั้งเนี่ย
Better than facing him.
แต่ก็คงจะดีกว่าที่เราเผชิญหน้ากับเขานะ
We need to find a new home.
เราต้องหาบ้านหลังใหม่อยู่แล้วแหละ
Find us as long as we keep the bunny amulet.
เขาหาเราไม่เจอหรอกตราบใดที่เรายังเก็บไอ้เครื่องรางของเจ้ากระต่ายนี่
Yes.
ได้ บ้านใครอ่ะ และหลังจากนั้นอเลซ่ากับเกต้าก็ใช้ชีวิตซ่อนตัวจากคุณอัลเฟรด กับเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่ล่มสลาย มันค่อนข้างน่าเบื่อ และเร็วๆนี้ ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มแตกหัก พวกเขาใช้เวลาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ทำการซ่อนตัว ทำการดูเฟอร์นิเจอร์ เป็นมุกตลกที่ไม่ตลกเลยสักนิด ความโรแมนติกอะไรนั่นแทบจะไม่มีเลย แต่ยังก่อน หลังจากนั้น หลังจากที่พวกเขาผ่านทั้งหมดมาได้ พวกเขาอยากจะเพิ่มความสัมพันธ์ของตัวเองในระดับหนึ่ง พวกเขาจะสำเร็จไหมนะ พวกเขาจะทำให้ความโรแมนติกกลับมาหรือเปล่า ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจ ฉากจบที่ 10/12 ซ่อนตัว ไปประจันหน้ากับเขาหน่อยสิ
We can't leave yet.
เรายังออกไปไม่ได้หรอก
I must face Mr. Alfred and stop.
ฉันต้อง เผชิญหน้ากับคุณอัลเฟรดและหยุดเขาซะ
Alisa,
อลิซา
I'm scared of never seeing you again.
ฉันกลัวจังเลยว่าจะไม่ได้เห็น เธออีก
It's okay, Greta.
ไม่เป็นไรนะเก ต้า
Everything will be fine.
ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น
If anything happened,
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็
I just want to let you know
ฉันอยากจะให้เธอ รู้เอาไว้นะ
the most important person to me in this world.
ว่าเธอเป็นคนที่มีความหมายสำหรับฉันในโลกนี้
And no matter where or how,
ไม่ว่าจะที่ไหนหรืออะไรยัง ไง
I will always wait for you.
ฉันจะรอเธอเสมอ
I know, Greta.
ฉันรู้นะ เกตา
You're the most important person to me, too.
เธอก็เป็นคนที่พิเศษสำหรับฉันเหมือนกันนั่นแหละ
No time for that right now.
แต่เราไม่มีเวลากับ เรื่องแบบนี้นะ
I must face Mr. Alfred and stop.
เราต้องเผชิญหน้ากับคุณอัลเฟรดและหยุดมันซะ อุ้ยอะไรวะ เหมือนประตูล่ะ อัลเฟรด อเลซ่า
No! Greta!
ไม่เกรตา โดนลักพาตัวไปอีกแล้วเกตา เอ๊ะอะไร เราสามารถออกจากที่นี่คนเดียวได้ใช่ไหม
I must face
ไม่ได้วะเสียดาย ห้องบอสแล้ว เฮ้ย
It's time, Alisa.
ได้เวลาแล้วอเลซ่า เข้าร่วมหรือว่าเผชิญหน้าเข้าร่วมสิ
Mr. Alfred, please let me join you.
คุณอัลเฟ รด ให้ฉันเข้าร่วมกับแผนการของคุณได้ไหม เข้าร่วมกับฉันกันเหรอทำไมล่ะ
Do anything for Greta.
แล้วทำอะไรก็ได้เพื่อเกตา
I see.
เข้าใจแล้ว
How interesting.
ตั้งน่าสนใจจริงๆ
I guess I could use some new servants.
ฉันคิดว่า ฉันจะใช้เธอเป็นข้ารับใช้คนใหม่ เมื่อนั้นคุณอัลเฟรดก็ได้ใช้เกตาในการทำพิธีกรรมเพื่อเข้าถึงความฝันสกลาคาเทา คุณอัลเฟรดได้เซอร์ไพรส์สกลาคาเทาแล้วก็ฆ่าเขาซะ แล้วก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ไลซ่ากับเกตาก็กลายเป็นทาสของคุณอัลเฟรด สิ่งมีชีวิตแห่งความโศกเศร้าทะเลแห่งความสยองขวัญ นั่นคือสิ่งที่คุณอยากจะเห็นจริงๆงั้นเหรอ ฉากจบที่ 11/12 ความสยองขวัญ มาเผชิญหน้า
Mr. Alfred, I will stop you.
คุณอัล เฟรด ฉันจะหยุดแกเอง
Who is an ass?
ช่างน่าอารมณ์เสียอะไรอย่างนี้
A glorious pile of farts?
จะทำอะไรฉันได้แกไม่มีอะไร
How about you?
เราไม่มีอาวุธแล้วจะทำไงกับมันดี เข้ามาสิอเลซ่า ใช้บั้นท้ายอันใหญ่ยักษ์ของเธอทับฉันเลย เมื่อคุณอัลเฟรดเข้ามาใกล้กด Enter ถ้าเข้าใกล้ก็โจมตีมันด้วยบั้นท้ายว่ะ
A house for SS.
บ้านสำหรับอเลซ่า อุ้ย เฮ้ย
A house for SS.
เฮ้ยเกือบตาย
A house for SS.
อีกแล้วเหรอ House for Alessa โดนบัมไปทีหนึ่ง ควัน มรณะ อุ๊ย โอ้โห กูว่าแล้วไอ้ศพแดงๆที่อยู่ตามผนังบ้านคืออะไรอะ บัมด้วยตูด เดี๋ยว ขอเปลี่ยน ต้องอย่างนี้ นี่บัมด้วยตูดเลย โจมตีด้วยหอก อุ้ย เฮียมีท่าใหม่ว่ะ
Spirit.
Spear Attack นี่ไง บัมไปทีหนึ่ง
A house for SS.
บันท้ายสถานปัตตภี Deadly Smoke บัมไปทีหนึ่ง Spear Attack ยืนกึ่งกลางเข้าไว้ ตรงนี้ปลอดภัยที่สุดครับผม Spear Attack ก็หลบออกมาด้านข้าง จะซ้ายหรือขวาก็ได้ ให้ยืนตรงที่ที่มันไม่มีเลือดอยู่อ่ะ บัมไปทีหนึ่ง อาจจะพูดน้อยนิดนึงครับผมต้องใช้สมาธิ เหลืออีกทีสองทีแล้ว มีอยู่3ท่าที่ใช้บ่อยๆ มี A House for Alesa Spear Attack Deadly Smoke เห็นไหมถ้าเกิดเรารู้แพทเทิร์นมันก็สู้ไม่ยากครับผม อีกทีสองที อุ้ยอุ้ยแม่เกือบไปแล้ว Spear Attack ผมไม่รู้ว่าหมาแมวที่เราเอามาด้วยมันทำอะไรได้บ้าง คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งสติต้องมา อีกทีเดียว เจลลี่สโมก2รอบติด นี่ไง บัมไปทีหนึ่ง เอาไว้สู่ฝันนิรันดรมีเฟส2อีก อ๋อ เราต้องคอยหลบ เฮ้ย มันมีเลี้ยว บัมไปทีหนึ่งเฟส2คือแบบการโจมตีมันเป็นแพทเทิร์นเดิมนะ หลบไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้แบบไปแบบทางตรง ส่วนอันนี้จะเปลี่ยนวิถี อีกทีสองที การโจมตีแบบแพทเทิร์นเดิมทุกอย่าง อารมณ์เหมือนขี้เกียจทำ แต่เขาคงแบบไม่ได้อยากทำแบบให้เกมมันยากเกินไปใช่ไหม สองอันแรกไม่เปลี่ยนวิถี แต่สองอันสุดท้ายเปลี่ยน จะมีเฟส3อีกไหม
See this?
เห็นหรือเปล่า
Gave it to me.
น้องสาวของแกให้สิ่งนี้มากับฉัน อเลซ่าได้วาง เครื่องรางกระต่ายไว้บนคอของ คุณอัลเฟรด ขณะที่เขายังอ่อนแรง
Never mess with a social worker.
อย่า มา ล้อเล่นกับนักสังคมสงเคราะห์นะเฟ้ย
No,
ไม่
I don't want to sleep again.
ฉันไม่อยากกลับไปหลับไหลอีกแล้ว
Sweet dreams.
ฝันดีนะ จ๊ะ
Tell Bob I said hi.
บอกกับบ๊อบด้วยว่าสวัสดี
Greta, are you okay?
เกรต้า โอเคไหม
Alyssa.
อลิซ่า คือแบบสุดท้ายก็มีภาค4มา เพราะแบบมันไม่ได้ถูกกำจัดโดยสมบูรณ์ อ้าว อย่าบอกนะ
Greta.
เกต้า
<laughs>
<laughs>
One last gift
ของขวัญสุดท้าย
before I go back to my sleep.
ก่อนที่ฉันจะกลับไปหลับไหลอีกครั้ง
Goodbye forever.
ลาขาดละอลิซ่า อย่าบอกนะว่าภาค4เราต้องไปหาทางฟื้นคืนชีพให้กับเกต้า
Alyssa.
อลิซ่า
Greta?
เกต้า
Thank you for everything.
ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะ เอาจริงดิ
I will always wait for you.
ฉันรอเธอเสมอ
Greta,
เกต้า
I always love you.
ฉันก็รักเธอเหมือนกัน
I promise we'll meet again.
และสัญญาว่าเราจะได้เจอกันอีก นี่เราไปงานศพ เกต้า จะจบอย่างนี้จริงอ่ะ อย่างน้อยก็ยังมีคนจดจำเธอแล้วกัน เกต้า เกต้า คือสิ่งที่รัก ของอลิสที่อลิซ่ารักมากที่สุด และการจากไปของเกต้าทำให้ เธอซึมเศร้า ยังไงก็ตามอลิซ่า รู้อยู่เสมอว่าเกต้า อยากจะให้เธอตัดใจและมีชีวิต และอลิซ่าก็ยังคงทำงานของเธอในฐานะนักสังคมสงเคราะห์ การตายของเกต้าสร้างบาดแผลที่ไม่มีวันถูกรักษาได้ แต่ทุกๆวันใหม่ ความเจ็บปวด ก็ น้อยลงเรื่อยๆ2 ปีผ่านไปแล้วจากการตายของเกต้าอลิซ่าได้เจอกับ ใครบางคนที่เข้ามาใหม่ มีคนที่หน้าตาสวยงามที่มีนามว่าลิท เขาก็เริ่มเดทกันและก็ตกหลุมรักกัน แล้วก็เริ่มสานสัมพันธ์และก็ได้แต่งงานกัน ทันใดนั้นหนึ่งเดือนต่อมา บอกนะไอหมาแมวที่กูเลี้ยงอ่ะ สรุปหมาแมวก็คือวิญญาณที่เป็นกลับชาติมาเกิดนี่เอง พอรู้แล้วเหตุผลที่เลือกไปอ่ะอลิซ่าได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเธอ ก็มีลูกมีหลาน ทันใดนั้นวันหนึ่ง เธอก็ไปวินิจฉัยอาการป่วย และเธอก็ได้จากไป ยังไงก็ตาม การตายเป็นก็เพียงแค่จุดเริ่มต้นใหม่เท่านั้นเอง เฮ้ย
Hi, Alyssa. Remember us?
นายอลิซ่าจำพวกเราได้ เปล่า
Thanks to you, we are free now.
ขอบคุณเธอ นะ
Our names are Alex and Thomas.
ตอนนี้เราเป็นอิสระแล้ว ชื่อของพวกเราคืออเล็กกับโทมัส
Never harmed animals. That was a lie made up by our parents.
เราไม่เคยทำร้ายสัตว์
They hated us.
นะ นั่นมันเป็นคำโกหกที่พ่อกับแม่ของเราสร้างขึ้นมาพวกเขาเกลียดพวก เรา
We never liked Mr. Bob either.
และเราก็ไม่ชอบไอ้คุณบ๊อบนั่นด้วย
Being a monster under his control was a nightmare.
การกลายเป็นปีศาจที่ถูกเขาควบคุมอ่ะมันยังกับอยู่ในฝันร้าย เลย
You put him to sleep,
แต่หลังจากเขา
became free.
หลับไหล ดวงวิญญาณของเราก็ได้รับการปลดปล่อยขอบคุณนะอเลซ่า
Alyssa, sorry for everything.
ขอโทษสำหรับทุกๆสิ่ง เธอได้กลายเป็นนักเต้นบัลเล่ต์หลังจากนั้น เฮ้ย เกต้า
Alyssa,
อเลซ่า
I waited for so long.
ฉันรอเธอนานเหลือเกิน
Greta,
เก ตา
we'll always be together now.
ตอนนี้เราอยู่ร่วมกันแล้ว จากจบที่ 12/12 ความสุข อย่างน้อยได้เจอกันในโลกหลังความตายนะฮะ มันมีภาค 4 ด้วย ก็โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ หรือ subscribe ผมด้วยนะครับ ผมมานี่ลาไปก่อน สวัสดีครับ